และนี่นะครับก็คือบรรยากาศที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับไทยเจอกับเกาหลีใต้ครับ นี่นะครับฟูบูมูลนะครับ ดูโอของผมวันนี้ครับดูครับ บรรยากาศเต็มความจุของสนามราชมังคลากีฬาสถานเลยครับวันนี้ เกือบเกือบห้าหมื่นคนครับดูครับ เป็นบรรยากาศที่ไม่ได้เห็นแบบนี้มานานแล้วเหมือนกันนะครับ ศรัทธาบอลไทยนี่กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ดูครับบรรยากาศในสนาม นี่นะครับทีมชาติเกาหลีใต้ครับนำทัพโดยซอนเฮืองมินนะครับ กัปตันจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ คิมมินเจครับ นำทัพในทีมชุดนี้ และทีมชาติไทยของเรานะครับ รวมพลังฉันรักเชิญครับตอนนี้ ดูครับวันนี้จะสามารถมีแต้มจากเกาหลีใต้ได้หนึ่งเกมหรือเปล่าถ้าทำได้โอ้โหสนามแตกแน่นอนครับ นี่แหละฮะซอนเฮืองมินครับ ตัวเป็นๆครับสวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ครับ เตะมุมครั้งแรกในเกมนี้นะครับ ธีรดล ฉ่ำรัศมีครับจะเป็นคนเตะ ดูแล้วครับจะได้เสียงเฮดังๆกันหรือเปล่า ธีรดลเรียกเพื่อนเปิดโค้งมาเสาแรกครับไม่มีอะไรครับ และนี่แหละครับคือบรรยากาศที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันนี้ของเรานะครับไทยเจอเกาหลีใต้นะครับให้ดูบรรยากาศนะครับปกติเราไม่ค่อยคึกคักแบบนี้มานานแล้วนะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มีโอกาสเข้ามาดูสนามและมีคนเต็มความจุแบบนี้ เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะในครึ่งหลังเราจะสามารถกลับมาได้ไหมผมไม่ขออะไรมากขอแค่สักหนึ่งตุงอยากจะเห็นเนี่ยแฟนๆที่เข้ามาเชียร์เนี่ยทั้งสองฝั่งครับขอแบบเฮดังๆให้สนามแตกไปเลยครับอยากเห็นอยากเห็นอยากมีประสบการณ์แบบนี้สักครั้งหนึ่งขอแล้วกันนะทีมชาติไทยขอให้ทำให้ได้นะครับ ลุ้นแล้วครับฟรีคิกจังหวะนี้ของไทยเราในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับ วีระเทพป้อมพันธ์ครับ แล้วก็สารัชอยู่เย็นเชือกวิเศษครับ หลอกตรงนี้โยนเข้าไปแล้วโอ้โหยากครับกินเกาหลีใต้ยากครับเอ้ายังพอมีโอกาสลุ้นยังพอมีโอกาสลุ้น โอ้โห ไม่มีอะไรครับ มาแล้วครับเจริญศักดิ์วงกรเจริญศักดิ์วงกรแล้วโอ้โห ไม่ได้นะครับ เอาละครับไทยเราโหมบุกหนักแล้วครับช่วงต้นครึ่งหลังมิเคลสัน มิเคลสันมิเคลสัน มาไหมเจแซงมา แล้วโอ้โหจังหวะนี้ นิดเดียวแล้วครับ นี่นะครับซอนเนืองมินครับยิงประตูที่สองครับยิงไทยสองเกมติดเลยครับ กัปตันซอนเฮืองมิน คมกริบเหมือนเดิมครับ มั่นใจแล้วนะครับเกาหลีใต้ เราแพ้ไป สามศูนย์ ในเกมนี้แต่ว่ายังเหลืออีกสองเกมก็โอกาสในการเข้ารอบถ้าชนะจีนชนะสิงคโปร์โอกาสในการเข้ารอบก็ยังมีอยู่นะครับยังไงก็ศรัทธาของแฟนบอลชาวไทยอย่าเพิ่งหมดไปวันนี้ก็ถึงแพ้ก็ปรบมือดังๆให้กับนักเตะทีมชาติไทยทุกคนครับปรบมือให้นักเตะครับ สวยสวย สวยสวยสวย เหลืออีกสองเกมเว้ยเหลืออีกสองเกม สู้ๆทุกคนสู้สู้ สู้สู้ สู้สู้ครับสู้สู้ สวยสวยสวย เหลืออีกสองเกมเว้ยเหลืออีกสองเกม สู้สู้ทุกคนสู้สู้ สู้สู้ สู้สู้ครับสู้สู้